ผมไปคุยกับหมอวิมาแล้วครับ สิ่งแรกที่เราควรรู้คือ การแกล้งหรือการบูลลี่คืออะไร
แล้วมันคืออะไรอะครับอาจารย์ยีนครับ
ถามได้ดีครับลูกศิษย์ แบ่งเป็นสามข้อย่อยตามนี้เลยครับ การแกล้งหรือการบูลลี่เนี่ยมันแบ่งออกเป็นสามหัวข้อครับ การกระทำที่มีผลต่อความรู้สึกเชิงลบไม่ว่าทางกายหรือว่าทางใจ ยกตัวอย่างก็เช่นเวลาเราต่อยเพื่อนเล่นๆต่อยหยอกๆปากบอกว่าต่อยเล่นๆต่อยหยอกๆไม่ได้คิดอะไรแต่ความจริง อืมไม่ใช่
อ้าว แล้วต่อยหยอกกับต่อยจริงมันต่างกันยังไงอ่ะมันก็ต่อยเหมือนกันอ่ะ
โอ้เฮียต่อยหยอกอะมันก็สนุกทั้งคู่ไงแต่ต่อยจริงเนี่ยคนทำมาสนุกอยู่คนเดียวเพื่อนไม่ได้สนุกด้วย
ปิ้งปอง
โอ้
ถูกต้องครับ ส่วนข้อสอง ทำตัวมีอำนาจเหนือกว่า ตัวใหญ่กว่ามีพรรคมีพวกเยอะกว่า ยกตัวอย่างก็เช่น ฉันแกล้งเธอได้แต่เธอไม่มีความสามารถที่จะแกล้งฉันกลับ สงสัยไหมครับ ไม่สงสัยเนาะงั้นไปข้อต่อไปกันดีกว่า ส่วนข้อสามครับทำเป็นประจำทำซ้ำๆ ก็อย่างเช่น แกล้งอยู่นั่นแหละแกล้งทุกวันดุก็แล้วด่าก็แล้วฟ้องคุณครูก็แล้วก็ยังแกล้งอยู่ดี ทั้งสามข้อนี้แหละครับ มันคือการบูลลี่เต็มรูปแบบ
แล้วเราจะให้เด็กๆเข้าใจเรื่องพวกนี้ได้ยังไง
เป็นคำถามที่ดีมากครับลูกศิษย์ เราจะใช้วิธีการที่เรียกว่า empathic testing empathic testing เนี่ยครับผมมันคือการที่ให้เด็กเนี่ยเข้าใจความรู้สึกว่าเวลาโดนแกล้งเนี่ยรู้สึกยังไงให้รู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันไม่โอเคเลย พอเขารู้ว่ามันไม่โอเคเนี่ยเขาก็ไม่กล้าที่จะไปทำกับคนอื่น พอเขารู้แล้วปุ๊บเราจะสอนให้เขารู้วิธีการรับมือว่าถ้าโดนแกล้งแล้วเนี่ยเขาควรที่จะทำยังไงให้กล้าที่จะฟ้องพ่อแม่กล้าที่จะขอความช่วยเหลือ ส่วนผู้ปกครองหรือพ่อแม่เนี่ยก็ต้องสังเกตพฤติกรรมของลูกแล้วก็ต้องรู้จักรับมือเหมือนกันครับผมว่าถ้าลูกโดนแกล้งมาเนี่ยจะช่วยเหลือยังไงดี
ทั้งหมดเนี่ยนะ เฮียบอกเลย งานช้าง เราจะทำยังไงให้คนมาฟัง
อืม มีว่าเราไปคุยกับคุณอัน แล้วดูว่าใครอ่ะพอช่วยพูดกับผู้ปกครองกับช่วยเรื่องสถานที่จัดงานให้เราได้บ้าง